ส่งกำลังใจ
ใจเจ้าของ
มีแต่คนว่าบ้าทั้งนั้นแหละคุณมันเพ็ญเอ้ยมาเฮ็ดช่อง แดงเพื่อเจอออกมาให้เจ้าเห็นโลดละคุณมันเพ็ญว่า
ว่าน้องเจ็บ หัวใจ ของพี่มันเจ็บ โลกเย็นดอกที่ทำ
บ๊ายบายค่ะ คุณมันเพ็ญบ๊ายบายค่ะ ฉันกับจิลงคือกันนั่นแหละค่ะ
แต่พาทุก
ฉันกับจิลงคือกันล่ะ ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณมันเพ็ญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนค่ะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ อยู่ไกลบ้านเนาะ คุณวันเพ็ญก็อยู่ต่างประเทศ ประมวลภาพบ่ต้องลบเด้อยาย ไปปิดเอา ปิด เอ่อจ้า ปิดเสียงเอาจ้า คุณวันเพ็ญกับหัวเราะ บ๊ายบายค่ะ คุณวันเพ็ญขอให้มีความสุขเด้อค่ะ รักษาสุขภาพเด้อ
ไม่พอ
ให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะ
ไม่น่าตัดรอ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ สุขภาพแข็งแรงค่ะ กดไลค์อยู่นี่ กดไลค์ให้คุณวันเพ็ญอยู่นี่
ของที่เคยส่งใจกับเจ้า
ทั้งเที่ยอัน ไปบ้านเพิ่นบ่ถือเพิ่นเอาช่อง เพิ่นเอาช่องมาก็ไปถือ
อยาก เอา
ลางเที่ยก็กดก็ขึ้นไปทั่วทีปทั่วแดน กดอันนึงก็ขึ้นไปอันนึง พิมพ์ก็ได้ เลิฟที่หนึ่งส่งกำลังใจ ขาดเจ้าบ่ต้องสร้างรายได้เจ้าก็ไปปิดตัวเอสแค่นั้นจบอ๋อ ถ้าถ้าเจ้าบ่สร้างรายได้เจ้าก็ไปปิดตัวเอสแค่นั้นจบติอืม
ไม่น่าตัดรอน พี่นอนทั้งคืน
เขาเขาประมวลตรวจสอบขึ้นมาตัวไหนติดเขากะสิบอก เจ้าก็ต้องลบเจ้าไปปิดเสียงเอา โอ้ยแม่นจ้า ทั้งทั้งบ้าทั้งโดนด่าโอ้ย คือกันนั่นล่ะ อันคนอยู่บ้านก็ขัดใจกันเด้เดี๋ยวนี้ คนอยู่บ้านก็ก็ว่าคือกันว่า โอ้ย ปัญญาอ่อนเพิ่นว่า เออ มีแต่คนปัญญาอ่อน สวัสดีกันทั้งวันเพิ่นว่าเพิ่นว่าเฮาเนาะ อัน สวัสดีกันทั้งวันว่าซั่นทำได้เงินเท่าไหร่ล่ะเพิ่นว่า เออ ได้กี่หมื่นแล้วเพิ่นว่า <laughs> เป็นตาอยากหัว อัน ทำได้เงินกี่หมื่นกี่แสนแล้วล่ะ มีแต่คนปัญญาอ่อนเพิ่นว่า ว่าแหม โอ้ย เบิดคำสิเว้า สวัสดีกันทั้งวันเพิ่นว่า อะไรก็ไม่รู้เพิ่นว่า อุ๊ย อย่ามาหาขัดขัดใจหลายนะก็เลยว่า <laughs> มีแต่คนว่าตัวมันเขาว่าพี่บ้าพี่บอกัน ว่าก็ซ่างเขาต่อเขาก็อยากไลฟ์เนาะ เฮาเฮาก็อยากไลฟ์สดเนาะ <laughs> คุณวันเพ็ญก็หัวเราะอัน <laughs> คุณวันเพ็ญก็หัวเราะ ได้เวลาเอาข้าวให้น้องหมาแล้วเด้นี่นี่ตับหมาซื้อตับหมามานี่ ซื้อตับหมามาหลายหลายนี่ มันกินตับย่างเนาะโอ๊ยเมื่อใดกินตับย่างดิมันมักกินตับย่างน้ำหมาก็ได้นะคนยังบ่ได้กินอยู่ตับย่างหมากิน เลี้ยงหมาก็เป็นภาระเด้ที่นี่ เลี้ยงหมาก็เป็นภาระ อันขอขอบคุณคุณวันเพ็ญเด้อค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อันน้องนาดยายไก่ก็สิขอตัวลงคือกันนั่นล่ะอันมัน นึกอยากไลฟ์สดก็ไลฟ์สดไปซื่ออ่ะขอขอขอบคุณคุณวันเพ็ญเด้อค่ะ มาเป็นกำลังใจให้เนาะบ๊ายบายค่ะคุณวันเพ็ญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ โชคดีเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย